ถือไปดิ
ได้ปะ
ได้
ถือเป็นยันเลย
ไปนะห้าอ่ะเจ็ดข่าววันนี้มาร่วมงานกับ The National Watch Fair
ใช่ครับผมก็ยินดีมากๆครับก็มีดาราศิลปินหลายท่านแล้วก็ผมมากับเออนี่ครับ G-Shock ก็อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้ว
เออ
G-Shock ก็เป็น แบรนด์ที่เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กเนาะแล้วก็ผมก็มากับรุ่นใหม่ซึ่งเป็นรุ่น limited ที่มีแค่ สี่สิบ เรือนในไทยนะครับผมก็วันนี้ก็ได้ใส่ด้วยแล้วก็เออ มันก็มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะกลไกหลายๆอย่างที่แบบเอื้อประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันเรามากๆแล้วก็เหมาะกับการแบบใส่ลุยใส่เดินป่ามีแบบมีเข็มทิศมีวัดระดับน้ำได้มีอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ถือว่าสะดวกมากๆแล้วก็เหมาะกับแบบ หลายๆคนหลายๆไลฟ์สไตล์มากๆครับ
มันดูเหมาะกับเราขนาดไหนคะเจษครับพอใส่แล้ว
เนี่ยครับเหมาะกับผมไหมครับ
เวลามางานเวลาเวลามางานแฟร์นาฬิกาแล้วมาตอบโจทย์คนที่แบบชอบนาฬิกายังไงบ้างคะ
สักเรือนไหมคะ
ก็มันก็มีหลายๆแบรนด์ให้เราเลือกคือปกติแล้วเรา เวลาเราจะเลือกซื้อนาฬิกาเนี่ยเราก็จะไปตามร้านต่างๆใช่ไหมครับบางทีเราก็จะไม่เห็นแบบนาฬิกา หลายๆแบรนด์ แต่ละว่าเวลาเรามาแบบ Watch Fair อะไรแบบเนี้ยเราก็จะเห็นว่าเออมันอาจจะมีบางแบรนด์ที่เราไม่เคยเห็นแล้ว เฮ้ยเราเห็นแล้วเราชอบอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
เสียเงินไปบ้างไหมคะ
เออยังเลยครับ
ไปเดินดูก่อน
ยังยังไม่มีโอกาสได้เดินดูใช่
เออ
อ่ะฝากเลยค่ะฝาก
อ่ะเชิญเชิญชวนแฟนๆมามาร่วมงาน
ก็เชิญชวนทุกคนนะครับผมใครที่ชื่นชอบนาฬิกาใครที่เอ่อกำลังตามหานาฬิกาที่แบบถูกใจอยู่ก็ มาที่ Watch Fair ได้นะครับผมก็ยังไงก็เอ่อมีนาฬิกาหลากหลายรุ่นให้เลือกกันนะครับเชิญมาดูกัน
ล่าสุด มีเจ็บป่วยอะไรยังไงมาเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลหมาดๆเลยใช่ไหม
เมื่อเช้าครับ
อ่ะ
นั่นไง
โชว์เลย
อันนี้เรื่องจริง
อันนี้เรื่องจริงเนาะ
อันนี้เรื่องจริง
มาจริง
<laughs> เรื่องจริงเรื่องจริง
เออ
เมื่อเช้าครับเมื่อเช้าครับก็เป็นเอ่อ เอ่อ
ไม่ไหว
ไข้หวัดครับ
ไม่ไหวใหญ่
ไข้หวัดใหญ่ครับใช่ครับ ใช่ครับแต่ว่าเอ่ออันนี้หมดระยะแพร่เชื้อแล้วครับผม
ไอ้นอนนอนอยู่โรงพยาบาลกี่วันคะ
ใช่ครับ ประมาณห้าวันได้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
หายไปห้าวัน
หายไปห้าวันครับ
แต่ว่าก็ถือว่าหนักหนักพอสมควรเลยถูกไหม
ก็ ใช่ครับจริงๆมันตอนนี้ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ากำลังระบาด อย่างหนักอยู่ครับผมเป็นสายพันธุ์ เอ ครับ
อืม
ใช่ครับ
อย่างก่อนหน้านี้ฝืนตัวเองมากี่วันคะ
ฝืนตัวเองมาจริงๆวันแรกที่รู้ว่าเป็นนะครับก็คือไปตรวจแล้วก็รู้ว่าเป็นแล้วก็ไม่ได้ admit ก็กลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ก็ฝืนตัวเองได้แค่วันเดียวเท่านั้นแล้วก็อีกวันหนึ่งตื่นขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่า ไม่ไหวเลยครับก็เลยต้องกลับไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็ยาวเลย
สิ่งที่คุณหมอเขาทำกับเราบ้างมีอะไรบ้างคะ
สิ่งที่คุณหมอเขาทำกับเรา
คุณหมอ รักษาเรายังไงบ้าง
รักษา
คิดไปไกล
โอ้ <laughs> สิ่งที่คุณหมอทำกับเราก็มี มี
เจตอบไม่ถูก
คุณหมอรักษาดูแลตัว
รักษายังไง เออรักษา
ดูแล
ไม่
ยังไง
ยังไง
ขั้นตอนแรกเขาก็ต้องดูอย่างละเอียดว่าเราเป็นอะไรครับคือ
เออ
คือ อย่างแรกคือคนที่เป็นอ่ะห้ามเสียดายเงิน เพราะว่าเขาจะต้องตรวจแบบทั้งสายพันธุ์
เออ
A สายพันธุ์ B แล้วก็โควิดด้วย แล้วก็ไวรัสอะไรไม่รู้อีกอันหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ครับ ต้องต้องตรวจทุกตัวเลย เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่าบางทีเราเป็นเราคิดว่าเราเป็นสายพันธุ์ A หรือสายพันธุ์ B แล้วเราตรวจแค่นั้น เดี๋ยวนี้มันจะมีการการควบ
อ๋อ
ควบกะ
พวก
ก็คือเราสามารถเป็นสายพันธุ์ A แล้วก็เป็นโควิดพร้อมกันได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ มันก็เลยต้องตรวจทั้งหมดให้หมดเลย แต่ว่าผมเป็นแค่สายพันธุ์ A อย่างเดียว ก็ก็กินกินยารักษาไข้หวัดใหญ่โดยตรงครับ
ที่ไม่คนเลยแข็งแรงแข็งแรงแบบเราจะแบบเจอไข้หวัดใหญ่เล่นงาน
ไม่คิดเหมือนกันครับใช่อาจจะใช้ชีวิตหนัก
เออ เออ
ครับผม
หรือว่าเป็นช่วงที่ช่วงที่ผ่านมามันเครียดหลายๆเรื่องด้วยไหม
ก็ ก็ไม่หรอกครับ ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อนน้อยมากกว่าครับ แล้วก็เออจริง ๆ แล้วมันมันเป็นโรคติดต่อครับ
เออ
แล้วมันเป็นโรคที่ระบาดอยู่แล้วน่าจะไปไปติดมาอีกทีหนึ่งด้วยครับ
หรือว่าเราชอบถ่ายถอดเสื้อโชว์ในโซเชียลมันก็เลยแบบเออก็เลยหนาวอากาศก็เลยทำให้เราแบบเป็นไข้หวัดใหญ่
ก็เลยหนาวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ อ่ะติดจากกล้องเหรอครับหรือว่าติดจาก
เออ ใช่
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ผมเอ่อล่าสุดผมน่าจะไปไปดูคอนเสิร์ตมามั้งครับ
อืม
แล้วเป็นไปได้ว่าอาจจะติดจากตรงนั้นอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่า feedback เรื่องถอดเสื้อก็ดีเหมือนกันนะคะสวัสดีวันเสาร์ใช่ไหม
สวัสดีวันเสาร์ครับผมพี่ยังจำแคปชั่นได้ด้วย
เออรูปนั้นก็ จำได้จำได้ค่ะดู
เรื่องแบบนี้พี่เขาจำเก่งค่ะ
<laughs> มันน่าจำมันจำเก่ง
ขอบคุณมากครับ
เออ
เออ feedback คนแซวเยอะเหมือนกันนะคะ
เออ
ใช่ครับก็ดีครับดีครับผมใช่
อืม
คนก็แซวว่าโสดแล้วแซ่บขึ้นมาเยอะเลย
ก็เอ่อก็มีอยู่อันเดียวนั่นแหละครับ ใช่ครับ
อ๋อเขาเขาเขาวนเหรอเขาแชร์วน
แต่คนยังแชร์กันวนๆแชร์วนๆแชร์วนๆใช่ครับ
เออภูมิใจไหมคะคนแชร์แบบอุ้ย
ก็ตลกดี เอ้ยดีใจครับดีใจครับ
เออ
ก็ไม่คิดว่าคนจะแชร์ ปัจจุบันก็ยังแชร์อยู่
มันจะต้องบ่อยขึ้นไหมคะพอคนแชร์แล้วเป็น feedback มันดีอย่างเงี้ยคุณเจษ
เฮ้ยถ้าเขาแชร์วนๆได้ก็เดี๋ยวเอานานๆทีดีกว่า ถ้าแบบสามารถเอารูปเก่าแชร์วนๆได้อยู่อะครับ
อ๋อ
แต่หลายคนก็อยากเห็นวันอาทิตย์วันจันทร์อังคารถึงพุธศุกร์อย่างนี้นะคะ
Seven Day
เออ
เออ
มันต้องสวัสดีทุกวันนะ
รวมถึงพี่ด้วยค่ะ
เออให้ครบเจ็ดวันนะเจด
<laughs> เลย
ถ้าเอาทุกวันก็ไม่ต้องใส่เสื้อกันแล้วนะครับพี่
เออ
เออ เราติดเราถามว่าเรา
ก็ได้เหรอ
ได้
ติดไหม
โอ้พี่ไม่ติด
ผม
เออ
เดี๋ยวจะพยายามแล้วกันครับ
เออ
เออ
พยายามครับผมครับ
ก็ถูกแซวเยอะเนาะภาพเซตนั้นอืมอืมอืม
ก็ถูกแซวเยอะใช่ครับ ก็ดีครับก็ดีครับเป็น feedback ที่ดีครับ
อืมอ่า
อ่า
อ่ะคุณเอาเรื่องเลย
จริงๆ ถามดูเรื่องข่าวนิดหน่อยก่อนหน้านั้นน้อง
อันนี้เดียวพอ
นิดเดียว
ครับผม
ได้ดูสัมภาษณ์ไหมจากจากทางน้องวิว
เอ่อดูแต่ไม่ได้ละเอียดมากครับ
อืมอืมอืมก็เลยไม่ได้ไม่ได้ดู
อืม
detail ว่ามันเป็นยังไง
ใช่ครับ เพราะว่าอย่างที่ผม ตอบไปทุกๆอย่างก็ไม่ว่าไม่ว่าไม่ว่าเขาจะตอบ อะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วครับ
อืม
แล้วก็สิ่งที่ผมตอบไปก็ผมก็ยืนยันว่าผมได้ตอบ ในในมุมของผม แล้วก็ความจริงในส่วนของผมไปหมดแล้ว
อืมอืมถ้า
อืม
ตอนนี้ก็คือผ่านไปแล้วทุกอย่างก็เรียบร้อยเนาะ
ถ้า
แล้วก็ดูแลตัวเองตอนตอน
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
นี้
ก็ต่างคนก็น่าจะต่างดูแลตัวเองก็ก็ ก็ก็ถือว่าทุกคนได้พูดในมุมของตัวเอง ออกไปหมดแล้วครับผม
สำหรับเราตอนนี้คือ move on กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะร้อยยังคะ
move on หมายถึงว่า
จากความรักครั้งนั้นอืม
พร้อมเริ่มต้นพร้อมเริ่มต้น
อ๋อไม่ครับไม่ครับผมก็ยังเอ่อ ยังรู้สึกว่ามันมันเป็นช่วงที่เราก็ อ่า โฟกัสกับงานโฟกัสกับครอบครัวโฟกัสกับตัวเอง
อืม เออ
อืม
ดีกว่าแบบนี้ก็มีความสุขแล้วครับ
ถ้าใครจะเข้าใจผิดเจดไม่ถูกต้องหลังจากนี้มันเจดไม่เข้าใจใช่ไหมว่า
อย่างที่ผมบอกเลยครับมันเป็นเอ่อเราไปบังคับจิตใจคนให้เขาคิดแบบที่เราคิดไม่ได้อยู่แล้วครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมทำได้แค่ว่าผมยืนยันว่าสิ่งที่ผมพูดนั่นคือความจริงในส่วนของผม
อืม
ส่วนอื่นเนี่ยผมก็บังคับไม่ได้ความคิดคนผมก็บังคับไม่ได้
อืม
อืม
ผมทำได้แค่นั้นครับ
อืมกับการ
ขายเคลียร์ด้วยการถอดเสื้อดีกว่าเนาะ
ใช่ฮะใช่
กับการที่เรา unfollow ฝั่งฝั่งหญิงแล้วครับผม
อะไรนะครับ
การที่เรา unfollow ฝั่งวิวอืม
ไม่ได้ติดตามเลิกติดตาม
เอ่อมันก็เป็นการ ไม่รู้สิครับผมว่ามันก็มันก็เป็นการทำอะไรให้มันชัดเจนมั้งครับ
อืม
อืมครับผมในตอนนี้นะครับในตอนนี้ในตอนนี้ครับ
เรียกว่าฮิวใจดีกว่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออ โอเค
อืมโอเคค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่เจน